สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นคลิป ปุ่มแดชบอร์ดนะคะ ว่าแดชบอร์ดมีประโยชน์อย่างไร ก็คือจะเป็นภาพรวมของโรงพยาบาลของเราณ วันนี้นะคะ ว่ามีการตรวจอยู่ กี่คิว รายการที่มารับการรักษา จำนวนนัด นะคะ ของวันนี้ มีการล็อกอิน ว่ามีล็อกอินกี่คนสถานะออนไลน์ มีการกรองนะคะว่ามานัดแล้วกี่คิว ไม่มาตามนัดกี่คิวนะคะ walk in มีกี่คิวนะคะ มีจำนวนห้อง เราสามารถกรองดูได้นะคะ เป็นชนิดทางห้องตรวจอะไรอย่างนี้นะคะ กรองนัดหมายมาตามนัด มาตามนัดมีกี่คิวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแดชบอร์ดประจำวันค่ะ